ไม่ใช่ ถือกล้องแล้วมันจะถ่ายมันจะทำมึงไหมมันไม่ต้องมันไม่จำเป็นต้องถือกล้องรู้เรื่อง
จริงเกี่ยวกับหมัดเปล่าป่ะล่ะ
เฮ้ย
เฮ้ยเย็ดโจ
มาดิ
ให้กูต่อยก่อนดีเริ่มพี่ช้าตามให้หน่อยเรื่องของรถเนาะรถอ่ะเท่าเทียมดีเท่าเทียมดีมึงเท่าเทียมดี
ไม่ว่าเธอจะคบกับ
พี่ขายคันนี้ให้แซมเดี๋ยว
เราจะซื้ออีกแล้วเหรอ
เออซื้อ จี ที พี ดิ หรอ
ไม่รู้ผมยังไม่เคยเจอมันเลยตั้งแต่มันเข้าแก๊งมาเชื่อปะ
เออพี่ก็ไม่เคยเจอพี่เจออ่า เจอตอนดึก แป๊บหนึ่ง สองวันวันสองวันแต่รอบรอบแบบนี้ไม่เห็นว่ะ
ผมไม่เคยเจอมันสักวัน ตั้งแต่วันมันเข้าแก๊งมายังไม่ได้ยังไม่เคยเจอมันเลย
น้องธุระเยอะป่ะ
อ๋อใช่ไร
ฟาร์มเออดึกดื่นนะทำไมฮะ
แฟนแฟนมันชื่ออะไรนะแฟนมันชื่ออะไรนะ
เห็นบอกว่าตอนนี้ชื่อ ชื่อจินตลาปะวะอ๋อลำดวนลำดวนลำดวนจินตลากับเฮียลำดวน ใช่ปะวะชื่อไทยๆอ่ะชื่อออกไทยๆอ่ะ อะไรสักอย่างหนึ่งอะไร เฮ้ยเอา เชี่ย
พี่ชายครับ
โอ้ไม่อยู่
ผมต้องเสียตังค์ซ่อม
เอาสเต็กห้าจานครับ
กระเป๋าสี่ศูนย์ค่ะ
เท่าไหร่ครับ
ครับพี่ชาย
ซื้อผมอีกห้าจานได้ไหม
สามพันเจ็ดห้าสิบค่ะ
ไม่ผ่านครับ
ซื้อซื้อผมอีกห้าจานได้ไหม
ไม่ได้ครับผมไม่อุดหนุนผู้ชาย
โอ้โห
ขอห้าสิบครับ
ใช่ครับผมเรียกก่อนหน้านี้แล้วครับ ไม่เหลี่ยมครับ
โอ้ไม่อยู่
จานสองจานก็ได้
ไม่ได้ครับผมไม่อุดหนุนผู้ชายจริงๆครับ
ก็ไม่มีคนอื่นรังแกมาอีก
ใครใครรังแก
ไอคนที่ขับรถสีเหลืองๆอ่ะ
รถสีเหลือง
ๆแล้วมันแต่งตัวเหมือนหุ่นนักรบอ่ะ
ๆทำไมมันทำอะไรเอง
มันขับรถชนผมเต็มๆขับผิดเลนด้วยขอตังค์มันก็ไม่ให้
ใช่เหรอส้นตีนจริง
แล้วมันขี่หนีอีกมันโคตรชั่วเลยพี่
ใช่เหรอเองเรียกมันหรือยัง
ชาย มันเรียกมันแล้วครับมันก็ขี่หนีต่อไม่ยอม
ให้เรียกมาเคลียร์ไหมให้เรียกมาเคลียร์ไหม
เอาไหมเอาไหมเคลียร์ไหม
เอาเรียกมาเลยพี่ชาย
เดี๋ยวพี่เดี๋ยวพี่จัดการให้
ได้
ได้ได้
ไปเจอหน้าเราเขียวไปหน้าเราเขียวได้ปะ
เอ้ยเออไปหน้าแลนเขียวเลยอ่ะ
ซ่อมรถแป๊บนึงครับ
ได้ได้ อะไรนะครับ
เกิดอะไรขึ้นอ่ะ
เอ้ยคนคนนี้เขาโดนรังแกเดี๋ยวเขาบอกเขาโดนรังแกดิ
ซ่อมไหมครับ
ใช่เหรอ
ซ่อมครับ
ใช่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 ก่อน สวัสดีครับ
โดนอะไร
เขาโดนรังแกครับ
ผมขี่รถมาเลนตรงใช่ไหมครับแล้วเขาขี่สวนเลนมาชนผมเต็มๆอ่ะ แล้วผมเรียกเขาลงมาใช่ไหมมาคุยเขาลงมาปุ๊บถามเขาว่า ความเสียหายหน่อยครับเขาก็ไม่ยอมให้เขาบอกว่าไม่มีเงินแต่เขาขับรถโคตรหรูเลยพี่ชาย
กำลังก็รู้
แล้วเขาก็บอกขโมยมาด้วยอ่ะ
ได้ครับ
แล้วเขาก็รีบขี่รถหนีเห็นผมไปเลย
ไม่ได้แต่พี่เจอมาพอดี พี่เจอที่อู่ยังไม่เจอแลนเขียว
ได้
นะครับ
ได้ถ่ายลงถ่ายรูปป่ะ
ผมไม่ได้ถ่ายครับตอนนั้นอ่ะ
ไอ้ผมผมเห็นอยู่ครับไอ้คันสีเหลืองมันก็ใส่ชุดชุดนักรบมีนอใช่ไหมไม่มีนอ
ใช่ ใช่ครับมีนอด้วย
เจอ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 อยู่เจอได้อยู่แลนเขียวอยู่โซนแลนเขียว
เหมือนนอควายเลยอ่ะเหมือนนอควายเลยครับ
อุ้ยหมดเลยนะเฮียนี่ตายไม่รอด
นะครับพี่ชาย
มีกล่องมีแกง
ใช่ครับไม่มีครับ
กระเป๋าหกสิบ
อะไรเขียวได้พี่
กี่บาทครับ
เอ้ยเจอแลนเขียวนะเว้ย
แปดร้อยครับเพราะว่าเรียกเคสซับที
เดี๋ยว
ไปแลนเขียว
สองหน้าแบบนี้สาวชอบเหรอไม่เทคนิคเหรอ
เรียก เฮียโคตรเศร้าเลย
เฮียพี่เหลืองไปเฮียจริง
ใช่ไอ้ที่เหลืองเนี่ย
ๆเออเฮียพี่เหลืองแหละมันไล่ปล้นคนซ่อมไฟอยู่
เออ
โทรหากัน
อ่า
โหลพี่เรือมาแรงเขียวเลย มีคนเขาจะมาเคลียร์เลยไม่รู้อ่ะ
เรื่องโดนแน่
ไปทำไปทำใครไปทำอะไรใครไว้ไม่รู้เขาจะมาเคลียร์เนี่ย แรงเขียวเลยเขาร้องไห้เลยอ่ะ
พี่มันบ้ากามแล้วพี่ดูดิ
อะไรวะ
ไม่รู้อ่ะ
ยังไม่ทำต้นตี
เขาเขาร้องไห้เลยอ่ะบอกพี่ไปชนรถเขาอ่ะ
เออเออ
ปั่นปั่นวันนี้พี่ชอบปั่น
โดนแม่งโดนมันบอกว่าอะไรวะ
บอกเขาบอกกูยังไม่ทำอะไรใครเลยบอกอย่าง
เอ้ยมาแล้ว
สวัสดีครับพี่ตีสวัสดีครับ
นี่ครับ
จง
จง
จงมาแล้ว
เอาดิ
ถ้าบินหนีแสดงว่ามีแฟนแล้วเนาะ
แต่งไทยมาก่อนแต่งไทย
นี่วิธีการดูผู้หญิงเหรอ
สวัสดีครับ นี่ใครครับเนี่ย ชื่ออะไรนะโนเนมลูกเต้าเหล่าใครครับเนี่ย
สวัสดีครับพี่ชาย
รอแป๊บนึงครับรอแป๊บนึง
อะไรนะ
นะครับ
มาหาใครอ่ะแล้วแล้วเรามาหาใคร มีเพื่อนเราเหรอรับเพื่อนเพิ่มไหม
รอเพื่อน
ไม่ด้วยทำไมเราตอบไม่คิดเลยอ่ะ
มีตังค์ไหมอ่ะ ขอตังค์หน่อย
โอ้โหนี่เราหาเพื่อน
นี่เราเพื่อนเอง เราขอตังค์หน่อยดิเพื่อน
เอ้ยมันไม่มาเหรอเฮ้ยไอ้ตี
เพื่อนอะไรอะ
ฟยังไงวะ
เอ้า
บอกเดี๋ยวมา
ก็ขอเพื่อนเพิ่มเพื่อน
พี่โทรตามอีกเลย
ให้ตังค์ได้สิ
ตังค์เหรออยากได้เท่าไหร่ดีกว่าอย่างนี้
อ๋อขอสักหมื่นหนึ่ง
หมื่นหนึ่งขอหรือปล้นเนี่ย
โหลอยู่ไหนเนี่ย
ปล้นได้เหรอ
ไม่ใช่หมายถึงขอ
โหลอยู่ไหนมึงอะ
เอ้ยก็
มาแลนเขียวดิ
ปล้นขอแบบ
ไม่รู้เลย
ให้เพื่อนแค่นี้ให้เพื่อนไม่ได้เหรอ
ไม่ไม่ขอ
มันไปฟังเขาคุยแลนเหลืองอยู่
แป๊บนึงนะ
งั้นอย่าพาคนนี้ไปแลนเหลืองเลยเคลียร์เลยต้องเคลียร์
ออไป เองเองไปแลนเหลือง
นะครับนะครับพี่ชาย
พี่จอนเบิกเงินล่วงหน้าสักสิบเดือนนะพี่
มึงใครอ่ะ
เบิกสิบเดือนมันยังไม่รวยเลย
เออ ถ้าแต่มั้งสิบเดือนรู้สึกจะสองหมื่นมั้ง ตีฟ
รถแม่งไม่ดีเลย
ไม่ใช่เราไม่ดีมึงเราไม่ดี
โอ้
เดี๋ยวเขาจะคุยเสร็จแล้ว
เสียงอะไรวะ
ไหนมา
ข้างหลังอะใครไม่รู้
เฮ้ยเนี่ยขายเหล็กเหล็กสี่
พี่เรื่อง
เออเนี่ยเนี่ยเนี่ย
นะ
ผมบอก
เนี่ย
เนี่ยไม่โคตร
เนี่ยนะ
ไม่ไม่ไม่มึงโทรไปเรียกมันดิโทรไปบอกว่า
สี่สิบนี่คืออะไรสี่สิบเหรอ
มึงโทรไปบอกมันบอกว่าเหมามานี่เลยแล้วเดี๋ยวเอาแม่งคาตีเลยไป
เอ้ผมเองผมเองผม
ไม่ตก
ไอซิกโทรดิซิกโทรดิ
โทรโทรโทรเหมา
ทำไม
บอกมันเลย
ทำไม
บอกมันเลยให้
ผู้หญิงเยอะจังวะพี่
สี่สองล่อแม่งมารอมันมานี่
แล้วก็ปล้นกันหมด
แพงอ่ะพี่
มันต้องสามห้า
สามห้าพี่แป๊ะตอนเนี้ย
พวกพวกพวกปั่นราคาพวกเนี้ยเดี๋ยวแม่งรู้
สามห้าก็ต้องสุดแล้วพี่สามห้า
ไม่เห็นพี่เรืองมันอยู่เลย
ตกเต็งมา
เออไอ้ที่เรื่อง
มันบนเป็นไรเขียวเปล่ามันบนเป็นไรเขียวเปล่า
หกไอ้เรื่อง
พี่ถาครับสวัสดีครับ
ไปไปเร็ว
ไหนครับพี่ชาย
ไอ้มันหนีมันหนีมันหนี
แต่ว่าเราเนี่ย
ไปดูแลเขียวไงได้ดูแลเขียวไงได้เผื่อมัน
ได้ครับพี่ชาย
ฮะนี่ถ้าไม่ติด
พี่พี่เห็นไอ้เด็กคนหนึ่งวะ
ใคร
ตอนเช้ามันมันเพราะผมพี่เรืองไปปล้นมันใช่ปะมันขึ้นรถช่างเว้ยแล้วทำเสียงจะร้องไห้เออแล้วบอกว่าอะไรรู้ป่ะเดี๋ยวจะไม่เล่นแล้วทำแบบนั้น
ใช่เหรอ
เออพูดอย่างนี้เลยกูเลยเชื่อเลยยังไม่ทันปล้นด้วย
เดี๋ยวจะไม่ใช้คำว่าเดี๋ยวจะไม่เล่นเหรอ
เออใช่ว่าเดี๋ยวจะไม่เล่นละ
ไอ้เหี้ย
เนี่ยอยู่ด้านเหลืองเนี่ยไออยู่เนี่ย
นะมันแต่งตัวนะน่าแต่งตัวน่ารักมากเลย
อ๋อขอบคุณค่ะ
นั่นไงอยู่นู่นไงนู่นในธนาคาร
น่ารักแบบนี้
พี่เรืองมันมีคนร้องไห้เลยนะเว้ย
ใครวะ
ไม่รู้อ่ะเดี๋ยวไปรอดูดิเนี่ยมันร้องไห้เลยนะเว้ยพี่ไปทำมันอ่ะ
ทำอะไรวะ
ไม่รู้มันบอกว่ามันโดนแบบว่าคนใส่ชุดมีนออ่ะ
เออ
แต่เป็นพี่นี่แหละครับรถสีเหลืองมันบอก
ใช่เหรอพี่
มาแล้วมาแล้วดูดูซ้ายมือมาแล้วมาแล้วกูบอกมาแล้ว
เนี่ยไอเนี่ยแหละหลอกมันร้องไห้เลยอ่ะ
เออไอ้เหี้ยมึงไปแกล้งเขาต้องเหี้ยอะไร
แกล้งเขาเกินไปปะวะ
กูไม่ได้แกล้ง
เออมาเลย
ว่าแต่ผู้
ใช่ครับพี่ชายใช่เลยครับไอ้คนนี้แหละ
เอาดิเอามาดิ
คุณอยู่ที่ใด
ฮัลโหล
คุณจะรีบไปต่อ
ฮัลโหล
อยากทำอะไรอะอยากทำงานอะไร
ต้องร้องเพลงหรอกร้องก็ไม่เพราะอย่าร้องเลย
ว่าแต่ เอาไอ้สัตว์ปากดี
โอ้โหพี่ใจเย็นดีกว่า
ไอ้ไอ้เรื่องไอ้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 แรดมึงไปทำเขาทำไม
นี่
ผมรู้ชวนคนอื่นยังไม่ขอโทษอีกนิสัยไม่ดี
โอ้ยเอาแล้ว
พี่ผม
ไอ้เวลาโดนต่อยอ่ะเวลาโดนต่อยอ่ะถ่ายรูปเป็นหลักฐานนะนะเว้ย
เออไม่ใช่กู
เออเออ
อุ้ยเขียนอุ้ยเอาแล้วเขียนเลยเรื่องนี้ใหญ่
โอ้โห
เรื่องนี้ใหญ่
โอ้โห
ไม่มึงจะควักโทรศัพท์ทำไมอ่ะ
กล้อง
โอ้ยไอ้เวรไม่ใช่ถือกล้องแล้วมันจะถ่ายมันจะทำมึงไหมมันไม่ต้องมันจะไม่ต้องถือกล้องรู้เรื่อง
จริงเกี่ยวกับหมัดเปล่าป่ะล่ะ
เฮ้ย
เฮ้ยเย็ดโจ
ให้กูต่อยก่อนดีเริ่มพี่ช้าต่ำให้หน่อยเรื่องของรถเนาะรถอ่ะเท่าเทียมดีเท่าเทียมดีเท่าเทียมดี
เฮ้ยเฮ้ยผมว่าอย่างนี้นอนโรงพยาบาลก่อนเลยดีกว่านอนโรงพยาบาลก่อนเลย
ดูดีเก่งแต่มีอาวุธ
ไม่อะบอกว่าถ้าต่อย
ทำมีทำให้
ปากดี
พี่ไปวิเก่งบ้างพี่ไปวิเก่งบ้างเหรอ
โอ้ยเอาแล้ว
มันมีบัตร new player ใช่ไหมแต่กูเอาออก
เฮ้ยเขาบอกว่า
มาดิ
เขาบอก
หลักก็มาดิแต่ก็ไปเดิน
เอ้ยเขาเขาบอกว่า
มาดิเยี่ยโง่มาดิเยี่ยโง่
เขาบอกบัตรบัตร new player ถ้ากวนตีโดนได้โดนออกได้เลยเออดีแล้ว
ตายตาย
เออ
ก็ตายอีกทีนึงตาย
เออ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 
ก็ต่อยให้ได้เออต่อยให้โดนดิต่อยให้โดนดิ
พี่จอแล้วมันขึ้นรถพี่
ต่อยดิ
เอาเดี๋ยวให้เคลียร์ให้เคลียร์กันเอง
กูถ่ายรูป
ให้มันเคลียร์กันเอง
ขโมยรถเพื่อนกูเหรอลงมา
ขโมยขึ้นรถอย่าเอ๋อขอร้อง
เอาแล้ว
ลงมาแล้ว
ใจพี่แชร์จะหนีได้จริงอะหมัดเปล่าปะล่ะ
เฮ้ยโดน
ไม่แต่ปะล่ะมึงไป boxing สิไอ้สัตว์มันเปล่าอ่ะ ควายมาเติมนี้ทำไมปัญญาอ่อนโอ้ยเฮียไม่น่าไม่น่าโง่เนาะ
โอ้ยเอาแล้ว
เริ่ม
โอ้ยเอาแล้วโอ้ยเอาดิเอาดิเอาดิเออเออ
เอาดิ
หมัดหรือนุ่นเนี่ย
เออ
หมัดหรือนุ่นเนี่ยเฮียหมัดหรือนุ่นนุ่นนะ boxing อ่ะนุ่นอ่ะมาเรียกมึงอ่ะ boxing น่ะ
พี่เรืองไปถามหมอทำไม
ยังมี new player ป่ะน่ะ
มีชื่ออะไรวะ
เอ้ยทำไมเก่งอ่ะยังทำไมเก่งอยู่นะทำไมเก่งเดี๋ยวนะน้ำแข็งอยู่กันนะพี่จ๋านี่จ๋าจ๋า เดี๋ยวนะไม่ไม่
ครับครับ
มีเรื่องอะไรบอก
ไม่ไม่มีครับเขาน่าจะ
เขามีปากเสียงอะไรนิดนิดหน่อยหน่อยครับ นะครับ
น่าจีมาป่าไปเนี่ยเนี่ยแม่
ใส่คอเต่าไม่มึงอีอ่ะ
นิกกี้
ใช่
อะไรไม่เป็นไรนิกกี้
พี่เรืองเยอะจริง
คนเรียกเคสไปยังครับฮัลโหล
เปิดแล้วครับ
อ่าเดี๋ยวเข้าวอหมอบอกผมให้หน่อยว่าไปเดี๋ยวเอาเคสไปส่งให้ที่โรงพยาบาล
พี่เขาเขามากันเต็มเลย
เนี่ยหนังไทย
มากันตอนจบ
สวัสดีครับคุณตำรวจ
โอ้ยไม่แจ้งตอนจบไม่รู้จะทำยังไงเหมือนกัน
อ๋อไม่ได้อยากจะมาตอนจบเหรอ
กูก็อยากจะมาตอนแรกอยู่เหมือนกันไม่แกล้งตอนจบ
ใช่เออ
แกล้งตอนจบเรียบร้อยแล้ว
Everything you know is in your mind.